ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ WAN ด้วยนะครับผม และตอนนี้นะครับช่องของผมเนี่ยก็ได้มีเพจเป็นของตัวเองแล้วนะครับผมสามารถกดติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อย่าทิ้งไว้ที่ description นะครับผม ถ้ากดแล้วเนี่ยก็ไปดูคลิปกันเลย
13แมน
ห้าได้
อ่าแม่น
ปล่อยเลยเจใจปล่อยเลย
ว้ายไปไงเอาปล่อยพี่ปล่อย
หนึ่งได้สองได้สามได้สี่ได้
บรุนเจอบรุน
สภาพสาธุใคร
กากีบุย
ดวงดีขอให้เละ
ขึ้นกรอบครับพี่
โอเคครึ่งกองเหมือนกัน
คิวสี่ใบมา
โหก็เกินไปเราก็แข่งเกิน
เปลี่ยนสอง
เปลี่ยนสาม
หนึ่ง เออ ไอ้เอ้ยสวยแล้ว
สาธุขอให้ไปเจอบัน เชิญยื้อเต็มที่ฮะมี30 นาทีพูดเล่น อย่ายื้อเลยขอร้องไม่ใช่
โอเค
โอเค
คู่ขี้ครับ
เอาครู่เอาครู่
ออกแปดนะโตได้กู
เอาเทนจัว
มีโปรซีเจอร์กันไปคุยกันมา
ไลท์เป็นน้องโคย ทนซากดาวคอโคยค่ะมันคือโคยจัวหนึ่ง
มันคือโคนไม่ใช่
มัน
เดี๋ยวว่า
โครยโครย
แอซิดแอซิดแอซิด
อะไรครับจัว
เอ้ยเขาไม่ไลท์โคยเหมือนเรา
8,000แวน
8,000เนี่ยก็เอาไป15,000เลยมิดไม่เอาเดียมหรอก
บันผ่าน
จัว ไลท์ แล้วก็ตีเลย10,000
เข้าครับ
ไลท์เช็คไม่มี
บัน
ผ่าน
ถือว่าเออแอซิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอซิดก็แย่แล้ว
<laughs> นี่ไงไอโคย
เกินไปเกินไป ได้เข้าเลย
เฮ้ยแต่เขายืน8,000ปะ
ได้ยิน9
9,000 9,000 เจอเข้าครับ
มันยืนเก้าอะค่ะได้เข้าได้เข้า
เกียร์สองผ่าน
เอาเทนจั่ว อืม ไร ฟอสสองแวน
อุ้ย
โคตรร้ายปล่อย <laughs> ไม่อยาก
ลง
เฮ้ยสบู่ได้
ตีเลย13สองขี
13สองคี29สองไหน
ไม่มี ฮิลทิกเกอร์พลังข้างเอาออกมาก่อนดีมาก
อะไรวะ
มันจะเป็น 13ยืนบวกหมื่น23ทิกเกอร์33
เข้าครับเกียร์สอง
ทำไม
อ่านเลย
ทุกคนต้องฮิวอยู่ในมือกูโดนฮิว3ใบในกองยังไม่ร้องเลย ไม่ร้องก็แปลกดิ
ไปครับบาลันโดฟอร์ส หนึ่ง
อ๋อแม่อ๋อแม่
อ่ะ
โอ้อะไรวะ
อ่ะกดก่อนเลย เขาโซ รีเวิร์สทิกเกอร์
เฮ้ย reverse trigger trigger ต้องมีตัว
อย่าไปเล่นเยอะ
trigger ต้องตาแดงแล้วจริง
เราอย่าไปเล่นเยอะเนี่ย ตีตีมางั้นเลยไม่ต้องลงเงินหรอกตีตีมา
วัดหนึ่งฮะจะเริ่มขอดูท็อป เอาไปบาย
อืม
แบทเทิลฮะ13แวน
ไม่กัด
ได้วันเจ็บสองได้ทูดอพลังข้างจั่ว
ๆมีสามได้นะ
แดมไม่มีเกียร์
ได้ที่ คี
ดี้
คีแวนพลังข้าง
เอาคีลงไปนะโอเคแดมคีลบบวกหมื่นแวนคีลบช่างมันไม่มี
ทิ้งทิก โอเคคนนี้จะตี
ไอ้แต่นั้นมันสองไม่ใช่เหรอมันสอง
มันสองคีย์ดิที่ตกไปแดมหนึ่งแล้วไง
อืมไปไม่เก็บ
เล่นผิดไปรอบหนึ่ง
อันนี้20 28บวกอีก2ทิก48
48อันนี้ยืน23
ขอ
ไม่ขอ
30,000ถ้าไม่กัน trigger มี skill
ถ้าไม่เอาทิกเกอร์มีสกิลเกิด
อืม
ขอ30,000นะ
48
ตีเท่าไหร่นะ
มันขออีก10,000ขออีก10,000
48
48
ถ้าอย่างเงี้ยได้ไป43ขอ10,000
ไปโคยไป
ผ่านเธอเอ้ยมีทิกเกอร์
ให้ ให้อะไรนะ ให้อะไรอีกใบนะพี่
เอาเชิญจั่วนี่ไงไอ้โคย
เลยเสียเลย
จำไหมว่ามันคือโคยมันคือตัวหัวควยที่เวลาเปิดสีแล้วไม่เหลือซากดาวเคราะห์
ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งพูดเยอะอย่าเขารู้ว่าเจ้าของดิสหยาบคาย
ไลท์
ยืน
ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งคำหยาบเด็กดูเยอะ
ฟอสป้า เคาน์เตอร์บาร์เปลี่ยนผลทิกเกอร์
เฮ้ยมาแล้ว
ลง
โอ้ไหน
ว่าไหนเอาให้ใครตายข้างเลย
โรบัสเราเริ่มขอดูหน่อย โอ้ยเอาไปบายเลยไม่ให้หรอกจะมาเพิ่มได้ตามเราไม่ให้ ตีไปเลย23,000
พีจี ทิ้งดอ
นี่22,000สองคี
เอ๊ะอ๋อเมื่อกี้เลียเหรอ
เผื่อพีจีเรียนไปด้วยผมตาย
แต่
ขอย้อนกาดนะ
เออว่ะเมื่อกี้ทีเดียวเหรอ
ไม่เรีย
หา
ก่อนพี่
ตีชี้เดียว
ใช่
เออช่างแม่งไปทันละ
ปล่อยแวน
ปล่อยมันสิ
เข้าเลยเข้าเลย
ไม่มี ไม่มีเอาไปสองคี
เกียร์สองเกียร์หนึ่ง
ฮิว โอ้เบื่อคน <laughs> เบื่อคนดู
สาม23,000มา23,000
หมื่นเซฟ
ผ่านเลย
สแต
มือกี่ใบ
ต ต่อ หกใบ
โอ้ยมือเยอะกว่าเราเรามีห้าขี้โกง
บันลิงเกอร์
ไปเพิ่มได้เขาเองจะบุบเขาโกงเลย ตัวเองคนเพิ่มได้เขาได้แท้
ไม่ไปเพิ่มให้เขาแต่ใบที่สามเขาเป็น trigger เขาก็ต้องทิ้งสิ
เนี่ยห้าได้เนี่ยวัดกันเลย
บันหนึ่ง เปลี่ยนผล
ฮะได้ฮิวมาสิ
พอ
นี่มาที่
ได้ฮิวมาสิ
เอาเลยตัวนึงอีกตัวนึ เอ้ยอะไรวะ
13แมน
ห้าได้
อ่ะแม่น
ปล่อยเลยใจปล่อยเลย
ว้ายไปไงเอาปล่อยพี่ปล่อย
หนึ่งได้สองได้สามได้สี่ได้
ไอ้ยังกู
ไม่ใส่ trigger เหรอ ไม่ใส่ trigger เหรอ
ไม่มี โอ้ห้าได้บอด
แดม ไม่มี trigger อ่ะ
ไอ้ข้างบอกกี่หมื่นไปเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว สร้างดาราหนึ่ง สอง สาม
ไม่ใส่ trigger เหรอ
ห้าได้บอดกูจะรู้อ่ะ
30,000
โอ้อะไรเนี่ยกูดูอะไรอยู่เนี่ย
อันนี้3341
PG
โอเคอันนี้
50,000
50,000
ปล่อย ไม่มี trig
ผ่าน
อะไรเนี่ยห้าได้บอร์ดโอ้เหลือเชื่อ
เอา turn จั่ว
จะดูอ่ะ
counter blast หนึ่ง van เปลี่ยนผล trigger เอาตี
ผมต่อเลย
vanguard มา22,000 สองคี
พีจีทิ้งบัง
พี่มีสามได้ต่อเลย
ไหน ไม่มี ไม่มี คีลบคี van แต่บวกได้บวกข้างนี้เอาบวกหมื่นข้างนี้
โอเคโอเค
นี่เดี๋ยวก็ปล่อยมาที่สามปล่อยลงแดม
มันจะรวย
13 33
33กี่คิ
ทีเดียวเฮ้ยเอาจริงเหรอหิวแตกนะ
คี ทีเดียว
ไม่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 จริง34
13 23 สองคี
24
ผ่าน นี่แหละตาเนี่ยเขาอะได้ห้าได้เอาแหละมาแหละเมื่อกี้บอด
ถ้าใดต้องมาแล้วคิวสองใบไหม
บัน
ฟอร์ดแวนวะไม่นะ
บาส
เอาวะสับสนกันไปกันมาดูดิใครจะตายก่อนกันโอ้โหห้าใด
คอ ของ
เฮียจะรั่วไอ้สัส
ตีมัน
มีเสียงทีวีหน่อย
ไม่กล้า
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
ชี้ลบ
อารมณ์กี้ไหม
คีลบ
ทางฝั่งนี้ บวกหมื่นกัน ชี้
อารมณ์กี้ เนี่ยทีหลังจากใบที่สามมาทิ้งให้หมดเลยนะหลังจากใบที่สามมาทิ้งให้หมดเลย trigger
พลัง อันนี้ อันที่สาม
ไม่คีที่สามทิ้งไป
โอเค
โอเค
โคตรแรงที่แวนการ์ด
มือเท่าไหร่ฮะ มือเท่าไหร่
มือมีหกใบ
10,000 20,000 33 41
โคตรแรงเลย
เอ้ย
ถูกแล้ว 41
ไม่ 10,000 2 3 3 3 4 3 5 1
เออ51เดี๋ยวหูแรงยังไง แรงจังไง
อีกข้างหนึ่งเท่าไหร่
ข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง เมื่อกี้ได้สร้างดาราไปตัวเดียว30,000
โอเคนั่น30,000นี้51
ปล่อยเลย
ไปไม่เอา พีจี
โอเค30,000
29
105 บาท
แล้วก็ให้เป็นไวท์เอาดอ
เอาดอเฮ้ยเราเอาดอ
ผ่านนะ
ใช่
โอ้กูจะรั่วห้าได้
มาถ้า มันจะบอดเก่งขนาดไหนจั่วก่อนจั่วก่อนจั่ว
เนี่ยห้าได้เจอห้าได้เนี่ยเอาให้สุดไป
พอจะบาสแบนเปลี่ยนผลทิกเกอร์
เออเอาให้สุดเว้ยเอาให้สุดคู่นี้ เหลือจะเชื่อไอ้
23 2คิ
23 2คี
หอมหมื่น
อาเตบก่อนขอดูท็อป เอาไปบาย
เลยปะ
อืม
แล้วก็ให้5,000 24
23
พี่ไม่เอาแมนเตีย
ให้อีกหมื่น
ไม่ตีไม่กาดพอไม่ตีแล้วจบ
<laughs> จบเหรอ พี่
จบแล้ว
จบจริงเหรอ
ไม่ตี
โดน
เจ
เฮ้ยไปเลยต่อห้าได้โชว์ไป
เจ บัตลิงเกอร์
โห เลื่อนขึ้นไปเลยเลื่อนขึ้นไปเลย
เอามาสิเออห้าไดอ่ะรอบนี้มันต้องเจอฮิวนะป่ะมันต้องเจอฮิวมั้งแหละ
บาส สลับผล
เฮ้ยแต่เขามีสี่แดมนะ
หนึ่งนับครับ
ห้าไดมันจะไม่เจอเลยฮิว
พี่ผมเช็คแค่สามได้ผมโดนมันฮิวฮัลโหล
สอง
ยังงงเอ๋อแดกอยู่เลย
มือละกี่ใบฮะ
เฮ้ย
มือละสามใบ
มือสามไป แวนเปิดเลย ใจหรือเปล่าอ่ะแค่นี้ว่าต่อใจหรือเปล่า
ห้าได
เอ้ย
ไม่กาด
นั่นดีวะ
หนึ่ง สองคีพลังข้าง
ลบไป
สี่ดอ
ทิ้งมือไปหนึ่ง
ทิ้งมา
ทิ้ง พลังข้าง
อืมที่เหลือทิ้งให้หมดนะทิกเกอร์หลังจากวันที่สามอะ
ไปกับใบที่สามเนาะ
อ่า
ใช่
ใบที่ห้าไม่มี
หูผมกาดเต็มมือเลยเว้ย
โอเค ไม่โดนเด็มไม่โดนเด็ม
โคตรแรงต่อหน้าข้างอะ
โอเค
หิวเขาไปไหนวะหิวเขาไป
10,000 20,000 30,000 43 53,000
โคตรแรงเลย
ก็ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยไม่มีทิก
10,000 20,000 33 43 53 61
ก็ไม่การกูตายเองหิวด้วยไง
อีกแดมหนึ่งอีกแดมหนึ่ง
มนุษย์ ไม่ต้องแล้วมันหกแล้วอีกเดมหนึ่งก็เป็น
กูจะรั่วยาไหนสัตว์
คนละมันไดไม่ออกทิกเกอร์เลยวะในดูการ์ดในกองหน่อยดิมันเหลืออะไรมั่งเนี้ย
ดูเหรอ
ไอ้ฮิว
ยิวอยู่นี่
เฮ้ยมันมีฮิวสามใบเลยเหรอจะรั่ว
นอนระวัง